สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามหัวข้อของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้เราเอาเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในกองหลังเชลซีมาฝาก นั่นก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหก็มีเรื่องของการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ หลังจากที่ตกเป็นข่าวว่าโอ้โหหลายสโมสรในยุโรปเนี่ยทีมใหญ่ๆก็คือจ้องตาเป็นมันเลย ถ้าเกิดว่ารูดิเกอร์ไม่ต่อสัญญากับเชลซีคือพร้อมจะดึงตัวไปร่วมทีม แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเชลซีเนี่ยถึงจำเป็นจะต้องรั้งรูดิเกอร์เอาไว้กับทีมต่อ เขามีความสำคัญกับเชลซีมากน้อยขนาดไหน ก็เป็นบทวิเคราะห์จากทางสื่อต่างประเทศนะครับ อย่าง Sky Sport ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้กัน
อืม
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ อย่าลืมเติมความสดชื่นด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับผม
ขอคำว่า รูดิเกอร์
รูดิเกอร์
อืม สุดยอด สุดยอด
นี่มาแบบสำเนียงเยอรมันเลยนะ สุดยอด แล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับ
ครับ
กับ KBank ครับ ตอนนี้มีแคมเปญสติ ใช้สติในการป้องกันสตางค์ครับ การโจรกรรมทางโลกออนไลน์นะ หรือว่าภัยไซเบอร์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือว่าอีเมลแปลกๆ ที่บอกว่าคุณได้รับเงินนู่นนี่นั่น ทางๆที่ไม่เคยไปติดต่อขอกู้ใดๆ ก็สงสัยเอาไว้ก่อนเลยนะ ว่าเป็นการหลอกลวงหรือเปล่านะครับ อย่ากดอย่ากรอกอย่าตอบเด็ดขาดเพื่อป้องกันการโดนดูดข้อมูลไป แล้วก็ใช้ช่องทางของกสิกรในการแจ้งข้อมูลครับ อีเมล info at kasikornbank dot com หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ K Contact Center ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับ เช็คให้ชัวร์ก่อนนะ จะได้ไม่โดนหลอกลวงกันได้ครับ ตอนนี้กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักเลย ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับผม ไปเริ่มเลยครับโค้ชแอคครับ
ครับผม ก่อนอื่นเรามาเกริ่นนำด้วยฟอร์มของรูดิเกอร์กันก่อนแล้วกันนะครับ กับ นัดล่าสุดเนี่ยที่ยิงประตูชัยด้วยนะครับ นี่ช่วยให้เชลซีนะครับเอาชนะสเปอร์ในเกมลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง แล้วก็ทำให้แบบสกอร์ขาดลอยเลยครับ แล้วก็ รวมถึงสัญญาสถานการณ์สัญญาปัจจุบันด้วยนะครับ เกมลีกครับเนี่ยรูดิเกอร์เล่นได้สมบูรณ์แบบมากครับ ทำประตูนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ สิบแปด ซึ่ง การที่ โหม่งได้ในลูกนี้เนี่ยมันทำให้กำลังใจของสเปอร์ลดลงไปเยอะเลยนะ เพราะว่าสกอร์รวมเนี่ยตามศูนย์ต่อสาม แล้วก็ตลอดเกมเนี่ยเขาทั้งเป็นคนคุมเกม
อืม
เป็นคนคอยตัดเกมเล่นเกมรับยอดเยี่ยมมาก เขาผ่านบอลสำเร็จในเกมนี้นะครับ เก้าสิบสี่ ครั้งมากที่สุดในสนาม แล้วก็ลูกอากาศภาคพื้นก็เล่นได้ดีทำได้ดีนะครับ จนได้รับการโหวตจากหลายๆสื่อเหมือนกันให้เป็น Man of the Match ในเกมนี้นะ แล้วตอนนี้เชลซีก็ไปรอในรอบชิงชนะเลิศแล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปลายเดือนหน้านะครับ
ครับ
ก็เหลือเพียงแค่ว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าไปเป็นคู่ชิง จากฟอร์มเมื่อคืนนี้เนี่ยโจโคครับตำนานของทีมนะตำนานแบ็กซ้ายเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ผ่านสกายสปอร์ตด้วยแบบนั่งวิจารณ์เกมนี้อยู่เขาก็บอกว่าโอ้โหอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยเทพจริงๆนะเชลซีเนี่ยไม่ควรเสียไปเด็ดขาดรูดิเกอร์เนี่ยยอดเยี่ยมมากเป็นผู้เล่นระดับท็อปเป็นคนสำคัญของห้องแต่งตัวที่คุณไม่ควรจะเสียไปเขาเขาเนี่ยครบเครื่องทำได้ทุกอย่างบิวอัพเกมจากข้างหลังก็ทำได้เขาคือจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมรุกแล้วก็การดวลหนึ่งต่อหนึ่งของเขาก็เป็นคนที่ดูเหมือนจะแทบจะไม่แพ้ใครอ่ะแพ้ได้ยากมากเขาเป็นคนที่มีความเป็นภาวะผู้นำด้วยเรียกได้ว่าโอ้โหชมเปราะเลยนะฮะ
เป็นแอชลีย์โคลนะฮะ
สถานการณ์สัญญาของ เออแอตติโคเมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ
เป็นแอชลีย์โคล เป็นโจโค แอชลีย์โคล
เออผมพูดผิดแอตติโคผมพูดผิดนะขออภัย
ครับผม ครับผม
อ่ะสถานการณ์สัญญาตอนนี้ของรูดิเกอร์ครับก็คือสัญญาเหลือหกเดือนใจเขาเนี่ยจริงๆใจลึกๆรูดิเกอร์ก็อยากอยู่กับเชลซีต่อนะแต่เพียงแค่ว่าไอ้ข้อเสนอชิ้นแรกเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยเขายังไม่พอใจเขาต้องการ สองแสน ทีนี้กำลังกลับมาคุยกันใหม่ต้องรอดูว่าเชลซีจะยอมให้ไหม สองแสน เนี่ยเพราะว่าถ้าไม่ยอมก็ไม่ใช่ว่ารูดิเกอร์ไม่มีทางไปรูดิเกอร์นี่คือในเบื้องหลังก็เริ่มมีทีมอื่นติดต่อเข้ามาพูดคุยในเบื้องหลังบ้างแล้วอย่างเช่น
อืม
บาเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์กแมงเรอัลมาดริดยูเวนตุสพวกนี้สนใจที่จะเซ็นฟรีทั้งนั้นครับ
อืม
ครับ
เป็นกองหลังฝีเท้าดี
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ต้องเสียค่าตัวเนี่ย ค่าเหนื่อยระดับ สองแสน ผมว่าทีมใหญ่ๆเนี่ยคือยอมให้ได้ เพราะว่าคุณไม่ต้องมีค่าตัวตรงจุดนี้
อืม
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเชลซีแล้ว
ใช่
ผมว่าเชลซีมีภาษีดีกว่า ถ้าเกิดว่ายอม คือหรือบางทีอาจจะไม่ต้อง สองแสน ก็ได้ไหมอะ แบบต่อรองแบบสักครึ่งทางเจอกันที่แบบแสนแปดไหม เผื่อจะแบบตกลงกันได้ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เราทั้งสองฝ่ายจะต้องเจรจาร่วมกัน
นั่นน่ะสิ
ซึ่งตัวเลขแสนแปดที่ขวัญว่ามานั่นคือตัวเลขขั้นต่ำที่รูดิเกอร์อยากได้
นั่นแหละ คือผมว่ามันอาจจะต้องคุยกันอ่ะ
เขา request แสนแปดถึงสองแสน อืม
อืม นะครับ
คือ คือผมกำลังจะมองถึงเรื่องว่าเอ๊ะเชลซีกำลังคิดอะไรที่ไม่ให้ สองแสน สมมุติว่าเอ๊ะอายุเยอะหรือเปล่าแต่รูดิเกอร์ยี่สิบแปดป่ะปีเตอร์โบ๊ท
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เข้า ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดเนี่ยอ่ะสมมุติมอบสัญญาให้สี่ปีผมว่าในสัญญาสี่ปีเขาเล่นระดับท็อปแน่ผมรู้สึกแบบนั้นอ่ะจนถึงสามสิบ
อืม
อืม
สองเขายังเล่นระดับท็อปได้ให้ สองแสน ผมว่า ก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะ มีนักเตะหลายๆคนกองหลังหลายๆคนที่ได้โอเวอร์มากกว่านี้อีกหมายถึงทีมอื่นนะ สองแสน ผมว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะกับฝีเท้าเขามากๆอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้เรามาลองดูความสัมพันธ์ของรูดิเกอร์ให้เห็นภาพชัดนะว่ามีความสำคัญขนาดไหนกับเชลซีทำไมหลายทีมเนี่ยถึงอยากจะได้เขาข้อมูลก็อ้างอิงจาก Sky Sport นะครับข้อแรกครับรูดิเกอร์สำคัญกับเชลซีมากนี่คือกองหลังที่ทูเคิลเนี่ยไว้วางใจมากที่สุดเลยเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทูเคิลอย่างแท้จริงบรรดาเซนเตอร์หกคนที่เชลซีมีอยู่ตอนนี้นะครับรูดิเกอร์เป็นคนที่เล่นในพรีเมียร์ลีกมากที่สุด สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีมากกว่าเตียโกซิวาอันดับสองเนี่ยเกิน หนึ่งพัน นาทีด้วยซ้ำดังนั้นถ้าเกิดว่าด้วยความ
อืม
make sense แล้วเนี่ยเชลซีก็ไม่ควรเสียกองหลังที่คุณส่งลงสนามเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของทีมออกไปอันนี้คือความสมเหตุสมผลเดี๋ยวเราดูภาพกราฟิกตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าจำนวนนาทีลงเล่นของรูดิเกอร์อันนี้คือนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกรายการเดียวยังไม่รวมถ้วยอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยต่างๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่รูดิเกอร์ก็ลงเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับอันดับหนึ่งเลย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีอันดับสองเนี่ยเป็นเตียโกซิวาครับ สองพันหกสิบแปด นาทีแล้วก็อันดับสามเป็นอันเดรสคริสเตนเซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นาทีที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปจะสังเกตว่าโอ้โหไว้วางใจถึงขนาดที่ลงเล่นมากกว่า partner คนอื่นๆจะบอกว่าเขาเป็นตัวหลักแล้วก็มี
อืม
partner มาคอยแปะกับเขาก็พูดแบบนั้นได้
คือถ้าเอาทักษะเกมรับอย่างเดียวอ่ะ ผมยังมองว่าเตียโกซิวาเป็นเบอร์หนึ่งของเชลซีนะ แต่ด้วยการที่ซิวาอายุเยอะมากแล้ว
อืม
สามสิบเจ็ด แล้วครับ มันไปให้ซิวาเล่นทุกนัด มันไม่ไหว จะเห็นเลยว่าของซิวากับของคริสเซนเซนเนี่ยคือลำดับไม่ได้หนีกันมาก เพราะสองคนนี้จะสลับกันเล่นบ่อย จะเก่งเรื่องการเป็นเซนเตอร์ตัวกลางในแผนหลังสาม
อืม
แต่การที่รูดิเกอร์ยืนหนึ่งเนี่ยนั่นหมายความว่านอกจากฝีเท้าดีแล้วอ่ะสภาพร่างกายยอดเยี่ยม ฟอร์มเสถียร คงเส้นคงวา
อืม
ไม่มีตกเลย กับตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางบางครั้งยังพอ rotation ได้บ้าง แต่เซนเตอร์ตัวซ้ายถ้ารูดิเกอร์ไม่เจ็บไม่ป่วยยังไง แกต้องออกสตาร์ทเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นรูดิเกอร์ตอนนี้มีความสำคัญทั้งเรื่องของสภาพร่างกาย ทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วย
ครับ ก็คือถ้าเรา เราเปรียบเทียบอย่างนี้นะ เอาเราเปรียบเทียบกับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันทีมที่ผมอ่ะให้เป็น tier เดียวกันก็คือแมนซิตี้ เชลซี ลิเวอร์พูล กองหลังที่เป็นเบอร์หนึ่งของทีมที่แบบเป็นตัวจริงตลอด ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยแหละ อ่ะ ลิเวอร์พูลมีฟานไดค์
อืม
แมนซิตี้มีรูเบนดีอาร์ส
ครับ
แล้วถ้าจะพูดกันถึงเชลซี เราบอกว่าเป็นรูดิเกอร์ได้ไหม ที่แบบยังไงก็คือตัวจริงอ่ะ
ใช่ ผมก็พูดได้
ใช่ปะ
ถูกเป็นตัวเลือกที่ต้องลงตลอด
เออ อันนี้คือความสัมพันธ์ อืมอืมอืม
นะครับ แล้วก็ความสำคัญของรูดิเกอร์ไม่ใช่แค่ลงเล่นเยอะอย่างเดียวครับ เราต้องดู detail ในวิธีการเล่นรายละเอียดในสนามด้วย สกายสปอร์ตบอกว่าสไตล์การเล่นของรูดิเกอร์ทำให้วิงแบ็กกราบซ้ายเชลซีเล่นเกมรุกได้อิสระนะครับ ในระบบของทูเคิลครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ตำแหน่งที่รูดิเกอร์เล่นก็คือเซนเตอร์ตัวซ้ายเลย เช็คจาก heat map ได้เลยนะครับว่าเขายืนตัวซ้ายแบบชัดเจน แล้วก็หลายครั้งเนี่ยรูดิเกอร์จะมีส่วนในการช่วย build up หรือว่าการขึ้นเกมรุกด้วย บางทีเป็นคนที่พาบอลขึ้นมาเลยครึ่งสนามไปถึงฝั่งตรงข้าม จนแฟนเชลซีชอบแซวกัน ถ้าไม่ใช่ลิฟต์ก็เอาไม่ลงนะฮะแบบบางทีชอบพาบอลขึ้นมาถึงกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้ยังมีมีนัดที่เชลซีชนะลีด
อืม
สามสอง ในพรีเมียร์ลีก แกเป็นคนเรียกจุดโทษให้ทีมได้ถึง สอง ลูกด้วย สื่อบอกว่าการเล่นของรูดิเกอร์เนี่ยที่เป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายเกมรับก็เหนียวเกมรุกก็ช่วยด้านบนดีเนี่ยมันทำให้วิงแบ็กซ้ายของเชลซีไม่ว่าจะเป็นเบนชิเวลช่วงก่อนเจ็บมาร์กอสอลอนโซหรือว่าใครก็ตามจะสามารถเล่นเกมรุกได้ตามอิสระเพราะมีรูดิเกอร์คอยซ้อนให้มีการปิดพื้นที่ปกคลุมพื้นที่บริเวณนั้นให้แล้วเขาก็บอกว่ารูดิเกอร์เนี่ยมีสัดส่วนการเล่นกับพื้นที่แถวๆกลางสนามแล้วก็ชนะการดวลเยอะสุดเลยนะเป็นรองแค่จอร์จินโญ่ในทีมเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วก็ถ้าเอาไปเทียบกับกองหลังในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเนี่ยในแง่ของการมีส่วนกับการเล่นเนี่ยเขาบอกว่ารูดิเกอร์เป็นอันดับห้าเลยนะครับในส่วนของการเล่นทั้งเกมรุกเกมรับเอามารวมกันหมดเป็นอันดับห้าของพรีเมียร์ลีกในการมีส่วนกับเกมนี่ครับดูจาก heat map เลยอันขวาก็ให้ดูว่ายิ่งเข้มตรงไหนเขายืนตรงนั้นเยอะก็จะเห็นว่าเซนเตอร์ตัวซ้ายชัดมากแต่ก็มีพาบอลเลยครึ่งสนามมาเยอะจริงๆเหมือนที่ผมบอก
อืม จริง
ส่วนอันซ้ายจะเป็นการสัมผัสบอลจุดเล็กๆแดงๆเนี่ยคือการสัมผัสบอลก็จะเห็นว่าในแดนของคู่ต่อสู้ก็มีเข้าไปสัมผัสบอลเหมือนกันอย่างในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้เนี่ยจับบอลไปถึงหกครั้งทีเดียว
อืม อืม
อืม
แล้วดูจากที่ชื่อกราฟิกตัวนี้ของ Sky Sport เนี่ย มันใช้คำว่าเป็น defensive action area น่าจะเป็น action ที่ขึ้นไปมีส่วนร่วมกับเกมรับด้วยนะ ก็ถือว่า
ใช่ครับ
สำคัญนะกับการขึ้นไปตัดเกมตรงบริเวณกลางสนาม ผมว่าปีเตอร์โบสเป็นคนที่น่าจะดูเชลซีเยอะสุดในที่นี้เนี่ย น่าจะเห็นแบบรูดิเกอร์ตัดเกมกลางสนามได้ได้บ่อยใช่ไหม เวลาจะโดนสวนโดนอะไรแบบนี้
เขาเขาเป็น stopper ครับด้วยบทบาทคือบทบาทสามเซนเตอร์ของเชลซีมันชัดไงตรงกลางเนี่ยเป็นตัว cover
เออนั่นนะ นั่นแหละ ใช่ใช่
จะไม่ tackle เยอะเน้นรอซ้อนแต่ตัวซ้ายตัวขวาคุณต้องหลุดจากพื้นที่ไปตัดบอลเพราะฉะนั้น
ใช่ อา อืม
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญครับ อ่ะ
อืม
จากเรื่องราวเกี่ยวกับที่ทำให้ฟูลแบ็กเล่นได้ง่าย จาก จาก จากสไตล์การเล่นของเขาเนี่ย อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่เชลซีไม่ควรจะขาดเข้าไป ข้อต่อมาครับ ก็คือรูดิเกอร์มีอิทธิพลต่อเกมของเชลซีตั้งแต่การขึ้นเกม
อืม
อันนี้เรามา มาดูเรื่องของการขึ้นเกมกันหน่อย จะเห็นสถิติที่ครบเครื่องมากๆนะครับ ข้อนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพชัดถึงความสำคัญของเขานะครับ เขาคือคนที่ บิวอัพเกมของเชลซี เป็นหัวใจสำคัญของการเริ่มต้นการขึ้นไปเล่นเกมรุกนะครับ สถิตินับตั้งแต่เราจะนับสถิติตั้งแต่ทูเคิลเข้ามานะ วันที่ยี่สิบหก
อืมอืม
มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าพอทูเคิลเข้ามาเนี่ย
ครับ
เหมือนเข้ามาเปลี่ยนให้รูดิเกอร์กลายเป็นคนใหม่ กลายเป็นคนที่ โอ้โห เก่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ เขามีสถิติอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวทีมงานเปิดสถิติตัวแรกมาก่อน อันนี้เอาเทียบกันแค่ในเชลซีก่อนนะ ตั้งแต่ทูเคิลมา การพาบอลขึ้นหน้านะครับ carry ball distance เนี่ยทำไป ห้าจุดแปดแปด กิโลเมตรเลยอะพาบอลขึ้นไปนะ อันดับหนึ่งของทีมเชลซี แล้วก็มีการผ่านบอลสำเร็จก็อันดับหนึ่งของทีมเหมือนกัน การผ่านบอลยาวสำเร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครั้งก็อันดับหนึ่งของทีม การสัมผัสบอล สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด ครั้งอันดับหนึ่งของทีม มีเพียงแค่ไอ้ตรงที่อย่างที่ปีเตอร์วอตพูดไปแล้วว่าการชนะบอลตรงกลางสนามเนี่ย รูดิเกอร์อันดับสองของทีม เก้าสิบสอง ครั้งเป็นรองแค่ น่าจะจอร์จินโญ่คนเดียว
ครับ
นั่นแหละครับ อันนี้คืออิทธิพลในในทีมเชลซีคือเขาสุดๆแล้วนะในเรื่องของการ build up เกม อันต่อมาเอาเราลองไปเทียบกับคนอื่นๆสิในบรรดาคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกที่เป็นกองหลังด้วยกัน เอากองหลังด้วยกันนะย้ำอีกทีนึงแล้วก็นับตั้งแต่ทูเคิลเข้ามานะ ประตูเนี่ยยิงได้สามลูกเป็นอันดับสามของลีกนะสร้างโอกาสทองทำไปสองครั้งอันดับสามของลีก ผ่านบอลสำเร็จอันดับสามของลีก ผ่านบอลไปข้างหน้าเนี่ย อันนี้อันดับสามของลีกเหมือนกัน สัมผัสบอลนะครับ อันดับสามของลีก แล้วก็ชนะในพื้นที่กลางสนามอันดับสี่ของลีก แล้วก็มีการยิงตรงกรอบเนี่ยอันดับสี่ของลีก โอ้โห ครบเครื่องเรื่องเกมรุกด้วยนะ ความรู้สึกผมนะ อันนี้
อืม
อืม
ตัวท็อปตอนนี้
ครับถ้าเปรียบในกองหลังด้วยกัน
เป็นเป็นแบบ ติด top ของลีกอะ top top ของลีกคือจะต้องมีชื่อเขา
ผมว่า ตัวของรูดิเกอร์แล้วก็เอเย่นของเขาก็น่าจะรู้ในศักยภาพของตัวเองนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเรียกค่าเหนื่อยเพิ่มจากเชลซีในระดับแบบขึ้นมาเป็นแบบถึงเหยียบแบบ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะว่าเขาก็รู้ว่าหนึ่งเลยสัญญาฉบับนี้ต้องอย่าลืมด้วยวัย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ของเขาเนี่ยมีโอกาสจะเป็นสัญญาฉบับใหญ่ฉบับสุดท้ายในอาชีพการค้าแข้ง
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติคุณต่อสัก
อืม
สามถึงสี่ ปีเนี่ยการขยายสัญญาครั้งต่อไปมันจะเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพละ สาม สอง สาม สาม กับผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเนี่ยมันก็อาจจะต่อรองได้ไม่มากเท่ากับช่วงเวลาที่กำลังพีคในตอนนี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเรดิเกอร์มีความสำคัญขนาดไหนทีนี้ครับหลายคนเนี่ยจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยเรดิเกอร์กลับมาเก่งเฉพาะตอนเล่นแบบหลังสามหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเล่นแบบ back four หรือว่าคู่เซนเตอร์หลังสี่เนี่ยเขาเล่นได้ดีไหมย้อนกลับไปในยุคของแลมพาร์ดนะครับแล้วก็ยุคก่อนหน้าที่เรดิเกอร์มักจะโดนตั้งคำถามเนี่ยบอกว่าเพราะว่าเล่นหลังสี่ยืนเป็นคู่เซนเตอร์หรือเปล่าเขาก็เลยยังเล่นไม่ดีหลายคนก็มองว่าเล่นดีขึ้นเพราะว่าระบบของทูเคิลที่มาเล่นแบบสามเซนเตอร์แต่ว่าบทพิสูจน์ก็มีให้เห็นนะเพราะว่าสองนัดหลังสุดในลีกครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยเชลซีเล่น สี่ สอง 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 ทั้งสองนัดในการเจอกับสเปอร์แล้วรูดิเกอร์ก็ยังคงทำฟอร์มของตัวเองได้ตามมาตรฐานแถมไม่เสียประตูเลยนะครับมีส่วนทำให้ทีมเก็บ clean sheet ได้กับทีมชาติเยอรมนีก็เล่นหลังสี่เหมือนกันนะยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายดังนั้นเนี่ยพอมองได้ว่าตอนนี้เขามีเรื่องของฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นแล้วก็บวกกับความมั่นใจด้วยยกระดับของตัวเองขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นแผนหลังสามหรือหลังสี่เพราะว่าเป็นกองหลังที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ
ผมเคยพูดมาหลายเดือนแล้วเรื่องนี้ ว่า
อืม
ผมดูเขาเล่นกับเยอรมัน หลังสี่ยุคฮันซี่ฟลิกเขาก็เล่นได้ เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับระบบและมันเกี่ยวกับความมั่นใจของเขาล้วนๆ
ใช่ความเชื่อมั่น
อืม
ความมั่นใจ คือบางทีนักเตะบางคนน่ะ ระบบอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ คือผมว่ามันมีสัดส่วนเหมือนกันนะ แต่เป็นส่วนน้อย นักเตะที่ต้องมีแผนการเล่นที่เอื้อกับเขาจริงๆ แต่ผมว่าปัจจัยหลักคือเรื่องความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วผมว่าตรงจุดนี้เรดิเกอร์ได้เสริมสร้างมาในช่วง สองสาม ปี ก็เลยทำให้เขาขึ้นมาอยู่ในจุดที่ทำผลงานได้ในระดับท็อปแบบนี้นะครับ
ครับผม
ตามนั้น
อ่ะคำถามทิ้งท้าย คิดว่าควรให้ไหม
ต้อง
แล้วคิดว่าอนาคตจะจบยังไง?
ต้องบอกว่ามีข้อไหนที่ไม่ควรให้ เอาปากกามาวง
เออ นะคือสถิติต่างๆมันมันตอบมันตอบในตัวมันเองอยู่แล้วอ่ะ
มันต้องให้อยู่แล้ว อ่ะผมยกตัวอย่าง อย่างแบ็กซ้ายเชลซีไม่อยากจ่ายแพงไปเอาลูก้าดีน เพราะว่าค่าตัว ยี่สิบห้า ล้าน ค่าเหนื่อยแสนกว่า เชลซีก็เลยแบบเอาของที่มีอยู่ก่อน
อืม
แล้วอยากได้เอเมอร์สันกลับมา ก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่อยากจ่ายแพงไปซื้อตัวใหม่ ค่าเหนื่อยไม่ต่างกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีเท่าลูดิเกอร์หรือเปล่า ทำไมไม่ต่อสัญญาตัวปัจจุบันไป
อืม
ถูกไหม
คือ
ง่ายๆ
ผมผมลองคำนวณนะ สมมติว่าเชลซีต่อสัญญากับเรดิเกอร์สามปีอ่ะสมมติต่อสามปีสามปีเนี่ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบหกสัปดาห์ปีหนึ่งมีห้าสิบสองสัปดาห์ใช่ไหมห้าสิบสองคูณสามนะแล้วเอาหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยสมมติเชลซีให้ค่าเหนื่อยเรดิเกอร์สัปดาห์ละ สองแสน คูณเข้าไปค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจะรวมอยู่ที่สามสิบเอ็ดล้านปอนด์ซึ่งผมถามหน่อยว่ากองหลังฝีเท้าที่สามารถเอามายืนตัวจริงแล้วเล่นดีแบบนี้ได้เนี่ยในราคาสามสิบเอ็ดล้านปอนด์คุณสามารถบอกได้ไหมว่าเป็นใครคือมันหายาก
ไม่ต้องสามปีก็ได้นะ เอาห้าปีเลยขวัญ สมมุติสัปดาห์ละสองแสน
เออ
สัญญาห้าปี เสียเงินค่าเหนื่อย ห้าสิบสองล้านปอนด์ ห้าสิบสองล้านปอนด์เนี่ย
นั่นแหละ
ซื้อชูสกุนเด้ยังซื้อไม่ได้เลย
ถูกต้องนี่คือสิ่งที่พยายามสื่อนะว่าการต่อสัญญาบางทีอ่ะมันอาจจะแบบคือเราก็ไม่รู้ว่าในมุมมองของสโมสรเขากำลังคิดอะไรอยู่หรือว่าเขากำลังแบบประเมินอะไรอยู่แต่ว่าในความรู้สึกของแฟนบอลนะคิดว่า
ถูกไหม
สองแสน เผลอๆบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปด้วยซ้ำกับฟอร์มการเล่นของรูดิเกอร์
แพ็กเกจอะ ถ้าแพ็กเกจนะ สมมติเซ็นห้าปี ไปเอากุนเด้ใช้งบประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้าน อันนี้ค่าตัวรวมค่าเหนื่อยแล้วนะ ส่วนถ้าจะไปเอามัสไตเดลิกของยูเว่ ผมว่าร้อยกว่าล้านด้วย
อืม โอ้โหใช่
แล้วมันก็จะย้อนกลับมาถามคำถามเดิมว่าให้สัญญา ห้า ปีลูดิเกอร์ไป สองแสน เนี่ย เสีย ห้าสิบสอง ล้านปอนด์กับสัญญา ห้า ปี
อืม
มันไม่คุ้มตรงไหน ผมพูดมาเสมอ
ใช่
อืม
ว่า ชีคสอง ชีคแสนห้าให้ได้ โอดอยแสนสองให้ได้ ผมย้ำอยู่นั่นน่ะนะครับ แต่กับลูดิเกอร์ผมก็สงสัยว่าทำไมไม่ให้ เออ
อืม
เออ คือผมก็มีความรู้สึกคล้ายๆพีเตอร์โบ๊ทเลยว่าทำทำไมถึงไม่ให้อะนะ คือถ้าเราเราดูเราเปรียบเทียบอะอย่างของแมนซิตี้เนี่ย เหมือนกับเพิ่งต่อสัญญารูเบนดิอาสไปเมื่อไม่นานนี้ใช่ไหม แล้วผมดูในเว็บไซต์
อืม
Salary Sport เนี่ยรูเบนดิอาสค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ หนึ่งแสนหก หนึ่งแสนหก ส่วนของฟานไดที่เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้เหมือนกันได้
อืม
สองแสนสอง
อืม
ดังนั้นถ้ารูดิเกอร์จะได้ สองแสน ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ก็เหมาะสมหรือต่อต่อให้แสนแปดก็ตามมันเป็นตัวเลขที่ต้องให้หรือเปล่าสำหรับกองหลังที่ผมให้อ่ะเป็น top three ของพรีเมียร์ลีกสามคนอ่ะมันควรจะต้องแบบค่าเหนื่อยพอๆกันแล้วหรืออยู่ในระดับใกล้เคียงกันอ่ะ
อืม อืม
ใช่
ใช่ไหมมันเนี่ยรูเบนดิอาสฟานไดรูดิเกอร์มันไม่มีเหตุผมไม่เห็นเหตุผลที่จะไม่ให้นะแต่เราไม่รู้จริงๆว่าในเบื้องหลังการเจรจาหรือในในเบื้องหลังของเชลซีเขาติดปัญหาอะไรหรือเปล่าผมผมไม่ผมไม่ทราบไงทำไมถึงไม่ให้ถ้าถ้าจะมองว่าขายรูดิเกอร์หรือว่าปล่อยรูดิเกอร์ไปมันก็เสียฟรีอีกไม่ได้ตังค์อีกแล้วไปซื้อคนใหม่เข้ามาจะไปหาแบบรูเบนดิอาสมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายใช่ไหมแบบว่าที่อายุก็น้อยด้วยแล้วก็เล่นได้ดีด้วยแล้วก็ค่าเหนื่อยไอ้ตอนแรกก็ถูกกว่าด้วยแบบไอ้ตอน
อืม อืม
อืม
ตอนเป็นสัญญาฉบับแรกอะแต่อันนั้นมันมีความเสี่ยงไง
อืม อืม
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่รอดูครับแต่ผมก็เชื่อลึกๆนะว่ามันพอเรามาวิเคราะห์กันอย่างเงี้ยมุมที่เชลซีควรจะต้องต่อให้อะมันมีเยอะกว่าผมก็เชื่อว่าเชลซีจะตัดสินใจบนพื้นฐานของของสิ่งที่น่าจะต้องถูกต้องมากกว่า
ครับ
<laughs> การปล่อยออกไปผมว่ามีแต่ความเสี่ยง
อืม ครับผมโอเคนะครับนี่คือเรื่องราวที่เรามาฝากกันในวันนี้นะก็ฝากกดไลค์ฝากกด
ครับ
Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วยแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ของเรานะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนี่นะครับ
ครับ
ฝากด้วยคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ธนาคารกสิกรไทยครับกับ KBank นะก็ใครที่ตอนนี้ต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะครับใช้สติในการป้องกันสตางค์นะก็จากภัยไซเบอร์ครับใครที่รับ
นี่ นี่ด้วย
เอส เอ็ม เอส อีเมลข้อความต่างๆแปลกปลอมนะให้สงสัยไว้ก่อนเลยว่าจะโดนหลอกนะครับก็อย่ากดอย่ากรอกอย่าตอบเด็ดขาดแล้วก็ใช้ช่องทางของกสิกรนะในการแจ้งเตือนภัยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอีเมลครับ info at kasikornbank dot com หรือว่าใน K Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด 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 ก็ได้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็กลับมาเจอกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ